สิงห์ยิ้มกรุ๊ป เอส วาย จี มีบริษัทในเครือ บริษัทปุ๋ยราชพฤกษ์จำกัด ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ภายใต้แบรนด์ปุ๋ยสิงห์ยิ้ม บริษัท เอส วาย จี Smart Farm จำกัด ส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ บริษัท เซนไลออนโรบอติกแมชชีนจำกัด ออกแบบและผลิตเครื่องจักรกลการเกษตร และบริษัทสิงห์ยิ้มอุตสาหกรรมการเกษตรจำกัด ผลิตมันสำปะหลังแปรรูปเป็นมันเส้นสะอาดชนิดเต๋า เป็นนวัตกรรมใหม่รายแรกของประเทศไทย ก่อตั้งโดย ดอกเตอร์กฤษณฤสิงห์สำราญ ท่านประธานบริษัท ซี อี โอ และคุณศศิรินทร์นฤสิงห์สำราญ หรืออาจารย์เบนซ์ ซี เอ็ม โอ เริ่มจากก่อตั้งบริษัทปุ๋ยราชพฤกษ์จำกัดเป็นบริษัทแรก เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วิชั่น เป็นผู้นำนวัตกรรม ทั้งทางด้านเทคโนโลยี และระบบการจัดการ เพื่อการปฏิรูปอุตสาหกรรมการเกษตรแบบครบวงจร ต้องการให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแบบยั่งยืน ตามนโยบายของภาครัฐ ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของภาคเกษตรกรไทย นำไปสู่การแข่งขันในตลาดโลก มิชชั่น ใช้นวัตกรรมและระบบการจัดการคุณภาพสูง เพื่อเพิ่มผลผลิตด้านการเกษตรในเชิงคุณภาพและปริมาณ มุ่งเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตร ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนไปถึงปลายน้ำ ช่วยส่งเสริมเกษตรกรโดยการให้ความรู้วิชาการในการจัดการ รวมไปถึงปัจจัยการผลิต เพื่อให้เกษตรกรและชุมชนมีความสุข สิงห์ยิ้มกรุ๊ป เริ่มมาจากผู้บริหารเป็นลูกชาวสวน ได้เห็นปัญหามากมายที่เกษตรกรได้พบเจอ และต้องการช่วยเหลือครอบครัว ไม่ให้ถูกหลอกเรื่องปุ๋ยปลอม ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้เริ่มทดลองผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ภายใต้แบรนด์ดอกคูณ มีดอกเตอร์มงคลตะอุ่น ซึ่งเป็นผู้ชำนาญการด้านปฐพีศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นที่ปรึกษา และได้ศึกษาทดลองกับพืชทุกชนิดด้วยตนเอง เป็นระยะเวลาถึง สี่ ปี เห็นผลชัดเจนจนมั่นใจ และเริ่มนำออกสู่ตลาดเชิงธุรกิจ ล็อตแรกในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสอง ผลงานออกมาประทับใจทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นยางพาราหน้าตาย มันสำปะหลัง ข้าว อ้อย ข้าวโพด เงาะ ทุเรียน ผักต่างๆ และได้ขยายตลาดปุ๋ยไปประเทศกัมพูชา แต่มาสะดุดตากับมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างโอกาสมากมาย ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จึงได้มีแนวคิดทำเกษตรอินทรีย์นวัตกรรมใหม่ โดยเริ่มทำการวิจัยลงแปลงปลูกมันสำปะหลังอย่างจริงจัง พื้นที่แรกคือ ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา บนเนื้อที่ ห้าร้อย ไร่ และแปลงอ่างดอกกราย จังหวัดระยอง บนพื้นที่ ห้าสิบ ไร่ และอีกหลายที่ ทำด้วยความมุ่งมั่นและใส่ใจ เป็นระยะเวลา สิบสอง ปี จนประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าไว้ ได้จดอนุสิทธิบัตรการปลูกมันสำปะหลังเพิ่มผลผลิต และเปอร์เซ็นต์แป้ง ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และพยายามทำการตลาดให้คนรู้จักติดปาก จำได้ภายใต้แบรนด์สิงห์ยิ้ม หรือ เอส วาย จี